ตัวเอง
ฮะ
เร็ว
อะไร ทำไมอ่ะ
การบ้านน่ะไม่ยอมทำหรอ หืม
จะให้ทำเลยเหรอ ฮะ
รีบทำส่งครูก่อนเถอะ
ถอดจริงเหรอฮะ
หมดเลย
ไหน
เธอ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
กลับมาพบกับนัทอีกแล้วครับทุกคนคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
เฮ้ย ห้องมันกว้างไว้เป็นทางนู้นไป โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ที่นัทเนี่ยพยายามที่จะใช้ทุกวิธีเนี่ยที่นัทคิดได้หรือไปหามาเนี่ยในการทำให้พี่บอสเนี่ยนี่เลย เลิกเล่นเกมสักทีเล่นแต่เกมทุกคนคือมันไม่ได้เพราะฉะนั้นนัทเนี่ยก็เลยลองคอมเมนต์ไปใช่ไหมว่าแบบเนี่ยทำยังไงดีทุกคนลองช่วยกันมาหน่อยก็เจอหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับก็จะมีแบบเออดึงสายเน็ตไปเลยให้เล่นไม่ได้เลยใช่ไหมหรือไม่ก็แบบทุบคอมแม่งเลย อะไรอย่างงี้เออซึ่งนัทก็มองว่าเอ้ยเดี๋ยวมันรุนแรงไปเดี๋ยวพี่บอสเนี่ยก็จะหงุดหงิดโมโหเดี๋ยวจะแบบทะเลาะกันอ่ะก็ไม่ได้นึกออกไหมทุกคนและไปเจอคอมเมนต์เด็ดๆมาอีกแล้วอ่าซึ่งคอมเมนต์นี้แหละบอกกับนัทว่าทำไมพี่นัทไม่ใช้วิธีเก่าๆที่พี่นัทเคยทำล่ะคะอ่า จำได้ไหมคลิปนี้เนี่ยนัทบอกไปเลยนะว่าเป็นคลิปที่ได้กระแสดีมาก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 เลยนะโอ้โหแบบดีใจนะครับที่หลายๆคนชอบคลิปนี้มากเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ทุกคนจำได้เนาะว่านัทนี่แหละ ถอดกางเกงโอเค
คืออะไร
อะไรเธอได้เกียรติเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร น่าเกลียด
เปล่ามันอยู่กับเขามาเล่นเกม อะไรหอมหอม
เอ้าตัวเขาหอมจะตายเลย
ตัว
เธอเดี๋ยวเถอะอ่าแล้วเอาพี่บอสอยู่หมัดเลยนั่นก็เออใช่วิธีแบบนี้นี่แหละที่จะทำให้พี่บอสแบบเลิกเล่นเกมได้แน่นอนทำไมนัทคิดไม่ได้ตอนนั้นใช่ไหมนัทจะถอดไม่ใช่กางเกงแต่จะเป็นทุกชิ้นอ่า เอาและคราวนี้บอกได้เลยว่ามีอะไรที่มากกว่าทุกครั้งแน่นอนนะ <laughs> พูดแล้วเขินอะแบบว่าตอนนี้เหงื่อไหลไปหมดแล้วอะ อ่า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 โอเคทุกคนคือเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะตอนนี้เนี่ยพี่บอสเนี่ยออกไปซื้อข้าวข้างนอกอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าพี่บอสกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเผด็จศึกกันเลยแต่ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้นัทก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่ามาหรือยังไปเดี๋ยวนัทไปเตรียมกล้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน
A few moments later.
โอ้โห อะไรเนี่ย
ก็เธอไปนานน่ะ
ลุกเลยเล่นเกม
ไม่เล่นแล้วเขาขอเล่นบ้างเหอะเธอเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ลงไปกินข้าวไปซื้อข้าวมา
อืมไม่กินน่ะจะเล่นก่อน
ไปกินก่อน
อร่อยอ่ะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
แล้วเล่นไปยังเมื่อกี้
เล่นไปแล้ว
ชนะป่ะ
แพ้
ลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้แพ้อะ
ไม่ก็ยิงก็ยิงคนแรกเลยโอ๊ย
เอาไปกินแล้วไปเลย
ไม่
เร็วๆกินก่อน แล้วก็ไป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 
เออ
เล่นเกม
เออ
ไปหยิบน้ำให้ด้วย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวค่อยหยิบดีกว่า
โอ้ยหิวน้ำกินขนมมาเนี่ยไปกินข้าวเดี๋ยวข้างล่างเขาซื้อข้าวมาเต็มเลย
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้แล้วเธอไปตลาดมาไม่เหนื่อยหรอ
ทำไมอ่ะ
เปล่าเขาคิดว่าเธอจะร้อนจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้อนอ่ะ
ไม่ห้องนี้มันอาจจะติดแอร์ก็ไม่รู้ โอ้ยเธอเขาร้อนขนาดนี้เธอไม่ร้อนเลยเป็นไปไม่ได้แล้ว
พัดลมเขาเปิดให้ตัวแล้วไง
โอ้โหใส่กางเกงก็ขายาวเสื้อก็หนาขนาดนี้
โอ้ยทำไมขอเล่นเกมก่อนดิ
เล่นเกมเล่นเกมเหมือนนั่นแหละเขาร้อนอ่ะ ร้อนมากเลยด้วยอ่ะอากาศที่นี่อ่ะ
ชิว
เล่นแต่เกม อืม
ถอดดีดี
ทำไมอ่ะ
เอาไปเก็บในห้องด้วย
เอาทำไมอ่ะ
ไปไปไปเก็บตรงที่นั่นเลยจะได้ซักทีเดียว
แล้วไม่อะไรเลยเหรอ
ฮะ
ไม่อะไรเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย อืมเอาไปเก็บก็ได้
ไปหยิบน้ำให้ด้วยดิหิวน้ำ
อืมอืมอืม เธอไม่ร้อนแปลกอ่ะทำไมเธอถึงไม่ร้อนอ่ะ เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยเธอ
ร้อนเหมือนกันแหละเล่นเกมกัน
เล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ทำไมอ่ะ
เปล่า
งอนเนาะไหนมันหามา ฮะ
ก็เธอเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ
งอนอะไรกัน
อืม
ก็ ไม่รู้มันติดอ่ะเพื่อนมันชวนเล่นด้วย
ก็
ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวเพื่อนมันก็งอนดิฮะ
ก็หยุดบ้างไง
หยุดไม่ได้
อืม หยุดไม่ได้ก็หยุดไม่ได้ไปแล้ว
เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครยิงหมอวะ
โอ้ยก็เล่นแต่เกมโอ้ยหาอะไรดูดีอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วโดนโดน เฮ้ย เฮ้ย ตายตาย
อืม ร้อนอ่ะ อืมตัวเหม็นหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปไหนวะเนี่ยเฮ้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 ย โดนโดน โดน headshot headshot ตาย โอ้โหทำไมเก่งจริงๆนะฮะแฟนใครไม่รู้เนี่ย
ไม่เห็นเก่งเลย
ทำไมไม่ทำไมไม่เก่งฮะ อะไรอ่ะ
หืม เปล่าเขาร้อน
ไม่ถอดเสื้อทำไม
ก็เขาร้อน
ไปอาบน้ำดิ
ผิวแห้งหมดแล้ว
ไปไปเลยนู่น
โอ้
ร้อนไปอาบน้ำร้อนก็ไปอาบน้ำ
เธอ เขาถอดเสื้อแล้วเขายังร้อนอยู่เลยอ่ะ หืม
ไม่เห็นจะร้อนเลยร้อนอะไรขนาดนั้นเนี่ยร้อนก็บอกให้ไปนอนในห้องดิเปิดแอร์ไม่อยู่
ก็เขาอยากอยู่กับเธอด้วยอ่ะ
ก็ขอขอเล่นเกมก่อนดี
โอ้
อยากอยู่ก็นอนเนี่ยแหละ
สงสัยต้องถอดอย่างอื่นแล้วแหละ
วิ่งหนีหมอกก่อนอ่า เอ้ย โดน อะไรเธอโยนมาทำไมอ่ะ
หืม ก็เขาร้อน
เฮ้ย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 
เธอ ตัว
หาเอาไปเก็บด้วยไม่ว่างเอ้ย
โอ้ยอะไรขนาดนั้นเนี่ยหันมาดูสิ
ทำไมมีอะไร
แล้วก็หันมาดูก่อน
ไม่ว่างแล้วมึงวิ่งหนีหมอกอยู่
ตัว
เอ้ย ทำไม
ดูสิ หืม
ทำไมอ่ะ
ไม่อะไรเลยเหรอหืม
ทำไมอ่ะมีอะไร
เอาไม่ตื่นเต้นบ้างเหรอ
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
หืม หืม
มีอะไรดี
เยอะแยะลองมาดูดิ
ขอเล่นจบก่อนได้ไหม
อืมเล่นเกมไม่มันหรอกเกมอะแป๊บแป๊บเขานี่นานๆนะ
ไม่หรอกเล่นเกมก่อน
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยหืมบอกให้มาให้มาจะมาหรือไม่มา
แป๊บนึงแป๊บนึงตามนี้อยู่เฮ้ย
ไม่มาใช่ไหม
แป๊บนึงตัว อย่าพึ่งดิคนเราไม่ต้องทำอย่างเดียวเปล่าฮะทำสองอย่างมันไม่ได้
ได้ได้ได้
เฮ้ยตามไปดิ
ตัว ตัวเองจ๋า
อะไร
มาดูอะไรสิตัวเอง
ทำไมอะไม่ว่างตัวเขาเห็นไหมเนี่ยเขาวิ่งหนีหมอกอยู่
ตัวเอง
ฮะ
เร็ว
ทำไม ทำไมอะ
การบ้านน่ะไม่ยอมทำเหรอ หืม
จะให้ทำเลยเหรอฮะ
รีบทำส่งครูก่อนเถอะ
ไหนดูดิถอดจริงเหรอฮะ
หมดเลย
ไหน
<laughs> จะทำเปล่าการบ้านนะ หืม
ตรงนี้เหรอ
รีบปิดเชียวนะ
ครับ
รีบปิดเลยนะ
ไหนขอมือเข้าไปหน่อย
เออเดี๋ยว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 
อะไร
เขาถ่ายอยู่
อะไร
เขาถ่ายคลิปอยู่
มาไหน อะไรเนี่ยไม่ต้องแล้ว
เอ้ย
ไปถ่ายไปที่ห้องเถอะ
เธอไม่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 
And then